ส่วนอันนี้ จะทำ ปลาร้า ฉบับยายไทยๆ สวัสดีจ้า เพราะว่าเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้องเนาะจะหลนปลาร้าจะเคี่ยวปลาร้ามันก็จะเหม็นชาวบ้านชาวช่องเขาเราใช้พริก แค่นี้พี่น้อง ว่ายายไทยอยู่ยังไงกินยังไง เราเดี๋ยวนี้เขามี เขาเรียกอะไรอ่ะพัฒนาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาป่นปลาช่อนพี่น้อง พริก2 ช้อนเราก็ถ้าเราไม่ชอบเผ็ด เราก็ใส่เยอะหน่อยแต่ยายจะใส่2 ช้อนนิดๆเนี่ย แค่มีปลาป่น หรือจะปลาทูเพราะว่าเราเอาสะดวกเนาะเสร็จแล้วเราก็จะมีปลาร้าพี่น้องปลาร้าที่เขามีขายอะตามร้านเดี๋ยวนี้เขามีเยอะ เราก็จะใส่ปลาร้า2 ช้อน คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำร้อนนิดนึงเพื่อไม่ให้เขา แข็งแกนนะพี่น้องเนาะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แต่ปลาร้าน่ะเขาจะมีครบทุกรสอยู่แล้วเราก็ใส่เขาเยอะหน่อย เราก็ชอบ น้ำเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เราก็จะ ได้น้ำพริกปลาร้าฉบับคนต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็บีบมะนาวลงไปสัก2 ชิ้น น้ำมะนาวพี่น้อง เราจะได้น้ำปลาร้าโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา จิ้ม ทำ ไหม เราก็จะได้น้ำพริกปลาร้าแบบ ง่ายๆ ทีนี้เราก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยเพราะว่าน้ำปลาร้าเขามีหมดแล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องเติม นี่เพื่อความแซ่บความนัวเราก็มาชิม ความเค็มได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวอีกจักหน่อย ล้างมะนาวก่อน ใส่มะนาว สักชิ้นหนึ่งก็จะพอดี ใส่มะนาวเพราะว่ามันอยู่ที่นี่แล้วก็มีต้นหอมมีแต่ผักชี อยู่ที่นี่มันก็ต้องสะดวกสบายอย่างนี้พี่น้องปลาร้าสำเร็จรูปเอาง่ายๆเพราะเราบางทีไปทำงานเราไม่มีเวลา ฝนตกแดดออก ไม่รู้จะไปไหน ผักมีแต่ไม่มีน้ำพริกอย่างเงี้ยยายไทยก็เลยทำง่ายๆขอให้เราจะมีแต่ปลาป่นไว้พี่น้อง นี่คือวิถียายไทยๆที่จะทำแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้น้ำพริก ชิมอีกทีขาดเหลืออะไร เพื่อความนัวพี่น้องอีกสักช้อนหนึ่ง จบ เราก็จะได้ปลาร้าเห็นไหม เดี๋ยววันนี้จะเอาไปฝากคุณเพื่อน เขาบอกอร่อยเห็นไหมคะพี่น้อง นี่แหละ วิถียายไทยๆพี่น้องง่ายๆ ปลาร้าฉบับ กระเป๋ากับยายไทยๆสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้าขอมา ให้กินอาหารให้อร่อยเด้อ